ห้า ทักษะแรกที่ค่อนข้างมีความสำคัญ แล้วก็ ซี อี โอ ทั่วโลกเนี่ยนะครับต้องการให้พนักงานมีครับในโลกของการทำงานจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมีคนเก่งมากมายในองค์กรของเราจริงไหมครับบางทีเราเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนความรู้ให้กลายเป็นการเรียนรู้ของทีมได้และนั่นแหละนะครับอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้องค์กรของเราเนี่ยเติบโตช้า แต่ถ้าคนของเราเนี่ยมีทักษะการถ่ายทอดที่ดี มันก็จะทำให้องค์กรของเราเนี่ยสามารถเติบโตได้สามารถแบ่งปันความรู้ในองค์กรได้อย่างยอดเยี่ยมได้อย่างดีนั่นเองนะฮะ
คุณติงลี่สอนเข้าใจได้ง่ายนะใช้คำพูดที่เข้าใจได้ง่ายแล้วก็เนื้อหาที่อ่าเอามาสอนนะคะแบบถูกเรียบเรียงมาอย่างดีเลย
อืม
ครับรู้สึกประทับใจแล้วก็สนุกสนานมากครับก็เป็นครั้งแรก ที่เราได้มีโอกาสเรียนรู้ร่วมกันกับเพื่อนๆบริษัทอื่นเราได้เออเห็นมุมมองแล้วก็ไอเดียในการแชร์อะไรหลายๆอย่างมากมายประทับใจมากๆครับวันนี้สนุกสนานมากครับ
อืม
ขอบคุณกิจกรรมดีๆวันนี้นะคะค่ะประทับใจค่ะ
เนาะ
ท่านวิทยากรคืออาจารย์ติงลี่โอ้ยสอนดีมากค่ะ
อืม
น้ำเสียงน่าฟัง
เอ้ย จริงปะเนี่ยเอาไปอีกสองแสนคะแนน
อ่าขอบคุณค่ะ
อาจารย์ติงลี่บรรยายดีมากครับ เวลาสั้นๆ แต่ถ่ายทอดได้ดีและจับต้องได้มากๆ ถ้ามีโอกาสอยากได้เรียนเพิ่มเติมกับอาจารย์ในอนาคตครับ โอ้โหขอบคุณครับผม เป็นเกียรติมากนะฮะ ทิศทางโลกเนี่ยต้องการให้พนักงานในองค์กรของเราทั่วโลกเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของ empathy นะครับ active listening ก็คือมีความเขาเรียกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรานะแล้วก็จงเป็นผู้ฟังมากขึ้น curiosity นะครับแล้วก็ lifelong learning ก็คือการเขาเรียกว่าใฝ่เรียนรู้เรียนรู้พัฒนาตัวเองตลอดเวลา ต้องการให้พนักงานเนี่ยเขาเรียกว่ามี talent management และเซอร์ไพรส์มากเหมือนกันนะครับก็คือในเรื่องของ service orientation คือแม้ เอ ไอ มันจะไปไกลขนาดไหนก็ตามนะครับแต่มนุษย์เนี่ยยังต้องการที่จะปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์อยู่ดี อ้างอิงอัลวินทอฟเลอร์นักคิดนักเขียนชื่อดังอเมริกาบอกว่าเอ้ยในทศวรรษนี้ คนที่ไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถเนี่ยนะครับไม่ใช่คนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แล้วนะครับแต่เป็นบุคคลที่ cannot learn unlearn and relearn ต่างหาก